จากในคลิปนะคะจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดวิวก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีปั๊มวิวติ๊กตอค่ะขั้นตอนในการทํานะคะไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะเพราะวิธีนี้นะคะเราจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ t i k t o อกค่ะในการทําและที่สําคัญวิธีนี้นะคะมีบอกตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะวิธีการนํำลิงก์มาให้แอดมินนะคะเป็นยังไง ในคลิปนี้ก็บอกไว้หมดทุกอย่างเลยค่ะและที่สําคัญนะคะวิธีนี้เนี่ยถูกกด t ิ k t o k 100%ค่ะรับรองเลยค่ะว่าทําไปแล้วยอดขึ้นจริงแล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนเอาละค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วก็ไปติดตามกันได้เลยในคลิปนี้มีคําตอบค่ะเริ่มแรกนะคะให้เราเข้าไปแอดไลน์กันก่อนเลยค่ะที่แอด follow b Z นะคะจะเป็นบริการของร้าน Speed Follow ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสนใจที่บริการปั๊มวิว t i k กต็อค่ะหลังจากนั้นเนี่ยแอดมินนะคะเขาก็จะส่งโปรโมชั่นของปั๊มวิวติ๊กต็มาให้เราแบบนี้เลยค่ะยอดเริ่มต้นนะคะที่300วิวค่ะยอดสูงสุดนะคะก็คือ20,000วิวค่ะถ้าเพื่อนๆต้องการซื้อมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถสอบถามแอดมินเขาได้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาทดลองกันที่10,000วิวกันก่อนค่ะหลังจากนั้นนะคะแอดมินเนี่ยเขาก็จะส่งช่องทางการชำระเงินมาให้เราแบบนี้เลยค่ะให้เพื่อนๆนะคะนำ QR code ไปชำระเงินได้เลยค่ะโอนเงินเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมส่งสลิปให้กับแอดมินเขานะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะสอนวิธีนำลิงก์ของ TikTok ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวิธีทำทำยังไง เริ่มแรกนะคะให้เราเข้ามาที่หน้า t ิ k t o k ของเราค่ะแล้วก็เลือกที่วิดีโอที่เราต้องการนะคะหลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆกดตรงจุด3จุดในวิดีโอค่ะแล้วก็จะขึ้นตรงคำว่าคัดลอกลิงก์แบบนี้เลยค่ะแล้วเรานะคะก็นำลิงก์นี้แหละคะ่ะไปให้อดมินได้เลยหลังจากเราส่งลิงก์ให้อดมินแล้วเรียบร้อยนะคะก็ไปรอย,ยอดขึ้นพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะอยู่ที่0วิวค่ะเดี๋ยวเรามา reface หน้าจอไปเรื่อยๆกันเลยค่ะตอนนี้เป็น11วิวแล้วนะคะเพื่อนๆรอไม่นานนะคะตอนนี้ยอดก็ทยอยขึ้นจนครบแล้วค่ะร้านนี้เขาทำได้จริงนะคะไม่จกตาแน่นอนค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มวิวติดต่จากในคลิปนะคะจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดวิวก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเขาทำได้จริงไม่ขายฟันอย่างแน่นอนค่ะหากเพื่อเคนไหนสนใจนะคะก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะที่รลย e แอดไซน์ f o อ l o w bz รายละเอียดนะคะขึ้นให้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะมเมื่อคนไหนมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะก็สามารถทักไปหาแอดมินได้เลยตลอด24ชั่วโมงค่ะเพราะว่าร้านนี้เขามีแอดมินคอยสแตนบายตอบตลอดเวลาเลยค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายคะ่ะ